เมื่อตอนเรายังเด็ก ผู้ใหญ่มักจะบอกให้เราวาดภาพเมืองไทยในฝัน ในวันนั้นฉันยังจำได้ ภาพที่ฉันวาดจะเป็นภาพเมืองที่ทุกคนมีรอยยิ้ม มีความสุข ภาพผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแสนสุข มันไม่ใช่ภาพที่สวย หรือว่าวันนั้นฉันเด็กเกินไป จนไม่สามารถวาดมันออกมาให้ได้ดีได้ดั่งใจ แต่ฉันก็พอใจที่เป็นหมู่บ้านที่น่าจะมีความสุขได้ในจินตนาการ เพราะในภาพนั้นมีภาพในหลวง จนมาถึงวันนี้เมื่อฉันเติบใหญ่ ภาพเหล่านั้นได้หายไป เมื่อเราเข้าใจความจริงของชีวิต ในวันนี้ ฉันได้เลือกเรียนศิลปะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันต้องการที่จะวาดภาพให้ดีกว่าเมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็ก หากแต่ว่า ฉันจะวาดให้ดีเหมือนเมื่อก่อนได้อย่างไร ในเมื่อวันนี้ พระองค์ได้ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย พระองค์ได้จากไปแล้ว
ปันฝันทำไมยังไม่ไปนอน
กำลังวาดรูปอยู่ค่ะ
วาดรูปอะไรอ่ะ
วาดรูปที่ทำให้หนูได้ระลึกถึงพระองค์
ปันฝัน นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย พวกเราทุกคนก็ยังนึกถึงพระองค์ท่านเสมอมานะ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมหนูไม่วาดรูปของพระองค์ท่านล่ะ นี่เราวาดรูปอะไร ทำไมดูเหมือนกับต้นไม้กลับหัว
หนูแค่กำลังคิดว่า ถ้าเรามองสิ่งที่เห็นและสิ่งที่เป็นอยู่ในโลกความจริง ให้มันเป็นความฝันซะบ้าง มันอาจจะสร้างพลังแล้วก็แรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับผลงานของหนู
ดูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
หมู่บ้านที่มีราก เป็นรากที่ใหญ่ลงมาจากฟ้า เหมือนกับต้นไม้ที่กลับด้าน ที่กำลังรอวันที่จะเติบโต
ถ้ามันเป็นหมู่บ้านที่เป็นจริงได้ ก็คงจะดีสินะ
หนูเชื่อว่ามันเป็นจริงแน่นอนค่ะ
วัน คล้อยมา ค่ำแล้วแก้วตาดุริยางเร่งร้อง นอนเสียนอน จงอย่าอาวรณ์นอนเถิดนะดวงตา ฟัง เสียงเพลง วังดังวังเวงเสียงครวญเพลงนภา ฉัน ชาย มา รำไพร นาราดูงามพอ ใจ สุขดังนั้น บุญส่งมา งามนักหนา พักอำไพ ระนก ขอ ใจ รัตนไตร ปวงเทวัน